สวัสดียามบ่ายๆพี่น้อง มื้อนี้สิป่นกบเด้อพี่น้องเอ้ย เดือดแล้วน้ำใส่ หอมแดงลงใส่พี่น้อง กระเทียม หม้ออเจาะ ใส่หลายๆโลด นี่นะ ใบบักขามอ่อนลงไป บ่ต้องคนเด้อ มันเดือดขึ้นเอง เอาขะแยงลงไป อืม บ่ต้องคนเด้อ ใส่ไปเลย โอเค มันเดือดขึ้นเองนะพี่น้อง ได้เวลาสมมาพาควรแล้วพี่น้องเด้อปิดก่อน สุกแล้วละ ปล่อยให้เย็นจักหน่อย แกะเอาแต่เนื้อมันสิป่นบาด กบกรุงเทพเฮานี่ล่ะ เปื่อยแล้วเนาะ นี่พี่น้องเลย แกะเนื้อแล้วก็ทำการตำพี่น้อง ตำใส่บักพริกเลย นัวใส่กันโลด ใบผักขะแยงใบบักขามให้ใส่ลงไปโลดพี่น้อง ตำครก นี่นี่ บ่ต้องให้แตกแฮง ใส่น้ำบาด น้ำปลาแดก อืม พอดีเด้ออย่าลวงน้ำเลยพี่น้อง จักหน่อยเนาะ โอ้ หอมพี่น้อง ใส่ นั่นน่ะ อืม ถึงว่าแล้วล่ะพี่น้อง ป่นกบ พอได้กินพอได้ยำ บ่ต้องตำแหลกแห้ง ส่ำนี่ล่ะ ออเจาะ